นักเรียนสามารถบอกชื่อของใช้ส่วนตัวได้ถูกต้อง ความหมายของของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวหมายถึงของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจติดโรคต่างๆได้ เช่น โควิด-19 โรคไข้หวัด โรคตาแดง โรคมือเท้าปาก ของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวที่เพื่อนๆใช้เป็นประจำได้แก่ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า หวี ช้อนส้อม แก้วน้ำ แปรงสีฟัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูดิวนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันสำหรับคลิปแรกที่เพิ่งเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง การดูแลตนเอง การแต่งกายตนเองนะคะ แล้วในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูในส่วนของการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวของเรา โดยที่มีเป้าหมายในการเรียนรู้คือสามารถบอกวิธีการใช้และจัดเก็บของใช้ส่วนตัว ใช้และเก็บของใช้ส่วนตัวได้ ทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและกระตือรือร้นและตรงต่อเวลา เราไปดูกันเลยค่ะว่า ของใช้ของเราเนี่ยที่เราใช้ส่วนตัวเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราควรจะเก็บของตนเองและจัดการของใช้ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มจากบริเวณในห้องนอนของเรากันก่อนนะคะ ที่เราใช้เป็นประจำทุกวัน ที่นอนนะคะก็ใช้สำหรับให้เป็นที่นอนหลับพักผ่อนนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบแล้วแต่ว่าบ้านของใครเป็นแบบไหนนะคะ เช่น เสื่อ ฟูก เตียง หมอน ผ้าห่ม มุ้งนะคะ ของพวกนี้เป็นของที่เด็กใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะเราจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนและจะพบในห้องนอน ซึ่งทุกบ้านก็จะมี และก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปในแต่ละบ้านของตนเองนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราตื่นนอนใช่ไหมคะ จากห้องนอนของเรา เราก็ต้องมีการจัดเก็บที่นอนของเราให้เรียบร้อยนะคะ ให้น่านอนเนาะ ก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบนะคะ การจัดเก็บที่นอนที่พับเก็บไม่ได้ เช่นบนเตียง ก็ให้ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึง ปัดฝุ่นออกให้เรียบร้อย จัดวางหมอนบนหัวเตียง และพับผ้าห่มวางไว้ที่ปลายเตียงให้เรียบร้อยค่ะ และจะมีที่นอนบางชนิดนะคะที่สามารถพับเก็บได้นะคะ เมื่อตื่นนอนแล้ว เราก็ควรพับเก็บให้เรียบร้อยค่ะ และหลังจากที่เราตื่นนอนแล้ว เราก็ต้องเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวใช่ไหมคะ ก็เริ่มจากการแปรงฟันเลย แปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัวของเราค่ะ ใช้สำหรับทำความสะอาดฟัน อวัยวะภายในช่องปากนะคะ เมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้ว เราก็ควรล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และเก็บไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเก็บแปรงสีฟัน ควรจะเก็บไว้ในที่แห้งเมื่อใช้เสร็จแล้ว เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ ควรจะเก็บไว้ในที่แห้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราค่ะ สำหรับการใช้แปรงสีฟันให้ถูกต้องนะคะ ในส่วนประกอบของแปรงสีฟัน ส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนที่เป็นด้ามแปรงสีฟัน ขนแปรงสีฟัน แล้วก็หัวแปรงสีฟันนะคะ วิธีใช้ก็คือใช้มือข้างที่ถนัด จับตรงด้ามแปรงให้กระชับ บีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟัน เมื่อแปรงเสร็จแล้วล้างคราบยาสีฟันออกให้หมดนะคะ และเก็บไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เนื่องจากว่าแปรงสีฟันเราใช้กับช่องปากของเรานะคะ เราควรที่จะทำความสะอาดให้ดีที่สุดเพื่อสุขภาพปากของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับของใช้ส่วนตัวชิ้นต่อไปนะคะ ในห้องน้ำเหมือนกันเลย ก็คือผ้าขนหนูค่ะ เป็นของใช้ส่วนตัวใช้เช็ดผมเช็ดหน้า หรือเช็ดตัวให้แห้งหลังจากอาบน้ำนะคะ และควรจะแยกค่ะ มีผ้าเช็ดศีรษะ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัวค่ะ ค่ะ ในการดูแลรักษาก็ไม่ยากเลยนะคะ ควรที่จะดูแลทำความสะอาดผ้าขนหนูของตัวเอง โดยการนำไปแขวนไว้ในที่มีลมพัด อากาศถ่ายเทได้สะดวก และควรซักผ้าขนหนูอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อความสะอาดและสุขภาพอนามัยของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ และของใช้ต่อไปนะคะ ก็คือกระเป๋านักเรียนนั่นเองค่ะ ที่เด็กๆจะใส่หนังสือหรืออุปกรณ์การเรียนไปโรงเรียนนะคะ โดยกระเป๋าส่วนใหญ่ก็จะมีแบบสะพายแบบหูหิ้วนะคะ โดยที่กระเป๋าหูหิ้วก็จัดหนังสือและสมุดให้เป็นหมวดหมู่ โดยที่แยกใส่แต่ละช่องนะคะ กระเป๋าแบบสะพายก็จัดหนังสือและสมุดเรียงให้เป็นระเบียบจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ เพื่อที่จะง่ายต่อการค้นนั่นเองค่ะ แฟ้มใส่เอกสารนะคะ ก็จัดรวมไว้กับหนังสือหรือสมุด โดยที่วางไว้หลังสุดหรือด้านล่างสุด กระเป๋าดินสอหรือกล่องดินสอนะคะ ควรจัดไว้ในด้านหน้าหรือช่องเล็กในกระเป๋า เพื่อที่จะหยิบใช้ได้ง่ายนั่นเองค่ะ สำหรับการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ ก็ควรที่จะจัดตามตารางเรียนในแต่ละวัน ให้เป็นระเบียบอยู่เสมอ จะทำให้ค้นหาได้ง่าย ไม่ลืมของนะคะ สร้างความมีระเบียบให้แก่ตนเองค่ะ และในกระเป๋าไม่ควรที่จะมีเศษขยะ เศษขนม เศษกระดาษอยู่ เราควรจะเช็คและทำความสะอาดกระเป๋าของเราตลอดนั่นเองค่ะ เราพอจะรู้กันแล้วนะคะว่าของใช้ส่วนตัวของเรามีอะไรบ้าง ของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้ส่วนตัว ใช้เฉพาะของตัวเองนะคะ ไม่ใช้ปนร่วมกับผู้อื่นค่ะ เด็กๆลองไปเช็คของใช้ของตัวเองดูนะคะว่า วันนี้เราเก็บของใช้ของเราเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือยังนะคะ ถ้ายังก็จัดการได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ทำแบบฝึกหัดในใบงานได้เลยนะครับ